สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ วัสดุในชีวิตประจำวัน ต่อจากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นโพลิเมอร์อย่างเช่นพลาสติกนะคะสำหรับหัวข้อในชั่วโมงนี้ที่เราจะเรียนก็คือในเรื่องที่เป็นเซรามิกแล้วก็วัสดุผสมนะคะ เซรามิกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากวัตถุดิบในธรรมชาติ อย่างเช่น ดิน หิน ทราย แร่ธาตุ นำมาผสมกันแล้วนำไปเผาเพื่อเปลี่ยนเนื้อวัตถุนะคะ ให้มีความแข็งแรงแล้วก็คงรูป ประเภทของเซรามิกนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือจะเป็นเซรามิกดั้งเดิม และ 2 เซรามิกสมัยใหม่ เซรามิกดั้งเดิมอย่างเช่น เครื่องปั้นดินเผา เครื่องแก้ว ปูนซีเมนต์ โลหะเคลือบ เซรามิกสมัยใหม่ ตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ หรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับงานเทคนิคขั้นสูงนะคะ การขึ้นรูปผลิตภัณฑ์เซรามิกแบ่งออกเป็น 2 วิธี วิธีที่ 1 การเทแบบ การเทแบบเป็นการขึ้นรูปโดยการนำดินมาผสมกับน้ำ แล้วเทลงไปในแบบที่มีรูปร่างต่างๆตามที่เราต้องการ การขึ้นรูปวิธีนี้นะคะจะเหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์อย่างเช่น แจกัน ขวด หรือเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ แบบที่ 2 การใช้แบบหมุน การใช้แบบหมุนนี้เป็นการขึ้นรูปโดยการวางดินบนแป้นนะคะ แล้วหมุนแป้นโดยการใช้มือปั้นดินให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการ นิยมนำมาขึ้นรูปผลิตภัณฑ์อย่างเช่น ลักษณะที่มีความทรงกลมหรือทรงกระบอก ยกตัวอย่างอย่างเช่น ไห โอ่ง กระถาง หรือแจกัน การเผาและเคลือบผลิตภัณฑ์จะมีอยู่ 2 ขั้นตอนหลักๆเลย ขั้นตอนที่ 1 การเผาดิบค่ะ 1 ก็คือจะมีการเพิ่มอุณหภูมิของเตาให้สูงขึ้นอย่างช้าๆ แล้วก็สม่ำเสมอโดยใช้เวลาที่เหมาะสมนะคะ และให้ผลิตภัณฑ์มีความคงรูปไม่แตกชำรุด ผลิตภัณฑ์เซรามิกบางชนิดเมื่อผ่านการเผาดิบแล้ว สามารถนำไปใช้โดยไม่ต้องเคลือบผิวอย่างเช่น อิฐ กระถางต้นไม้ หรือตุ่มน้ำ สำหรับขั้นตอนที่2ก็คือจะเป็นการเผาเคลือบ การเผาเคลือบนี้ก็คือ การนำผลิตภัณฑ์เซรามิกนะคะมาเคลือบผิวด้วยน้ำเคลือบ ซึ่งน้ำเคลือบนี้ก็คือเป็นสารผสมระหว่างซิลิเกตกับสารช่วยหลอมเหลวและสารเพิ่มคุณภาพอื่นๆด้วย แล้วจึงนำไปให้ความร้อนเพื่อให้น้ำเคลือบหลอมละลายรวมเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อดินนะคะ ทำให้ผลิตภัณฑ์เกิดความสวยงาม มีความมันวาว คงทนต่อการขีดข่วน และมีคุณสมบัติตามที่ต้องการของการเผาเคลือบนี้ด้วย ต่อมานะคะเราจะมาดูประโยชน์ของวัสดุประเภทเซรามิกนะคะ ประเภทแรกของเซรามิกเลยก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทแก้วนะคะ แก้ว เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายหลายด้านเลย อย่างเช่นนำมาผลิตเป็นภาชนะ เครื่องใช้ เครื่องประดับ รวมไปทั้งเป็นส่วนประกอบของอาคารบ้านเรือน เนื่องจากแก้วมีส่วนประกอบของสารต่างๆ ที่ทำให้แก้วนะคะมีสมบัติอย่างเช่น โปร่งใส ทนต่อกรดเบส ไอน้ำ หรือแก๊สต่างๆ มีการซึมผ่านเข้าไปได้ยาก และยังมีความแข็งแรง ทนต่อแรงดันต่างๆด้วย ประโยชน์ของวัสดุประเภทเซรามิกประเภทต่อไปนะคะ ก็คือปูนซีเมนต์ค่ะ ปูนซีเมนต์เป็นวัตถุที่ช่วยยึดส่วนผสมต่างๆ ที่ใช้ในการก่อสร้าง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการ บดเม็ดปูน และการเผาส่วนผสมต่างๆนะคะ เรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปูนซีเมนต์นะคะ อันแรกเลย วัตถุดิบที่เป็นเนื้อปูนนะคะ วัตถุดิบที่เป็นเนื้อปูนนี้เป็นส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ ของปูนซีเมนต์จะมีอยู่ร้อยละ 80 โดยมวลนะคะ ซึ่ง ก่อนการผสมหรือก่อนการเผาวัตถุดิบที่ใช้ที่เป็นวัตถุดิบเนื้อปูนนะคะ อาจจะเป็นหินปูน ดินสอพอง หินอ่อน หินชอล์ก โดยหินปูนนะคะ จะเป็นที่นิยมมากที่สุดนะคะ สำหรับวัตถุดิบที่2จะเป็น วัตถุดิบที่เป็นเนื้อดินนะคะ วัตถุดิบที่เป็นเนื้อดินนี้จะประกอบไปด้วยซิลิก้า อลูมินา และออกไซด์ของเหล็ก มีอยู่ประมาณร้อยละ 15-18 โดยมวล วัตถุดิบหลักที่ใช้ส่วนใหญ่เลยก็คือจะเป็นหินดินดานนะคะ วัตถุดิบชนิดที่3นะคะ วัตถุดิบปรับคุณภาพ จะประกอบไปด้วยเนื้อปูน อลูมินา ซิลิก้า หรือออกไซด์ของเหล็กนะคะ ในปริมาณที่สูง ใช้เมื่อมีส่วนผสมบางชนิดต่ำกว่ามาตรฐาน เราก็ใช้ตัววัตถุดิบในการปรับคุณภาพนี้เพิ่มเติมลงไปในปูนซีเมนต์นะคะ และชนิดสุดท้ายนะคะ เป็นสารเติมแต่งนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ในการเป็นสารเติมแต่งนี้ จะเติมลงไปในเม็ดปูนภายหลังการเผา เพื่อปรับสมบัติบางประการ อย่างเช่น การเติมยิปซัมลงไป เพื่อทำให้ปูนที่ผสมกับน้ำแล้วแข็งตัวช้าลง เติมหินปูนลงไปเพื่อเพิ่มปริมาณของเนื้อปูนเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของวัสดุผสม วัสดุผสมนี้ก็คือเป็นการนำเอาวัสดุตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปมาผสมรวมกันทำให้มีสมบัติที่ดีขึ้น โดยวัสดุผสมที่นำมานะคะ จะต้องไม่รวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อย่างเช่น แผ่นไม้ เสื้อกันฝน ยานอวกาศ อ่างเก็บน้ำ สมบัติทางกายภาพของ วัสดุผสม สมบัติของวัสดุผสมนะคะ จะขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาใช้ประกอบเป็นส่วนผสม โดยส่วนผสมหรือว่าวัสดุผสมจะต้องประกอบด้วยวัสดุ 2 แบบ แบบที่ 1 เราเรียกว่าวัสดุพื้นหรือเมทริกนะคะ วัสดุพื้นนี้เป็นวัสดุที่มีลักษณะของเนื้อวัสดุมีความต่อเนื่อง และล้อมรอบอีกวัสดุหนึ่งไว้ ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดแรงกระทำ โดยวัสดุที่นำมาใช้เป็นวัสดุพื้นอาจจะเป็นพอลิเมอร์ เซรามิก โลหะ หรือคาร์บอน หรือแกรไฟต์นะคะ วัสดุชนิดที่ 2 เราเรียกว่าเป็นวัสดุเสริมหรือตัวเสริมแรงค่ะ วัสดุนี้ที่เป็นตัวเสริมแรงนี้จะเพิ่มคุณสมบัติให้กับวัสดุพื้น โดยการฝังตัวอยู่ในวัสดุพื้น ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของเส้นใย อนุภาค แผ่นหรือชิ้นเล็กๆนะคะ จากรูปเราก็จะเห็นว่าตัววัสดุผสมก็จะประกอบไปด้วยทั้งสองส่วนที่เป็นวัสดุพื้นแล้วก็วัสดุเสริมนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของประโยชน์ของวัสดุประเภทผสม อย่างแรก วัสดุผสมที่มาจากธรรมชาติ วัสดุผสมที่มาจากธรรมชาตินี้ ได้มาจากการรวมตัวของสารที่อยู่ในธรรมชาติ อย่างเช่น กระดูกนะคะ จะประกอบไปด้วยคอลลาเจน 20% แคลเซียมฟอสเฟต 69% แล้วก็น้ำ 9% แล้วก็สารอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะคะ อย่างเช่นคอลลาเจนนะคะจะทำหน้าที่เป็นวัสดุพื้น อยู่ในรูปของไมโครไฟเบอร์มีลักษณะเหมือนตาข่ายค่ะ ส่วนแคลเซียมฟอสเฟตจะทำหน้าที่เป็นวัสดุเสริม ช่วยให้กระดูกมีความแข็งแรง ประเภทที่2ของวัสดุธรรมชาตินะคะ ประเภทที่เป็น ไม้จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลักอยู่ 4 ชนิด ได้แก่ เส้นใยเซลลูโลส สารกึ่งเซลลูโลส ลิกนิน และสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เซลลูโลสนะคะจะทำหน้าที่เป็นวัสดุพื้น ส่วนลิกนินกับสารกึ่งเซลลูโลสจะทำหน้าที่เป็นวัสดุเสริม ช่วยประสานให้องค์ประกอบที่อยู่ภายในไม้นะคะ เกิดการเชื่อมต่อกันนะคะ ประโยชน์ของวัสดุ ประเภทที่เป็นวัสดุผสม ชนิดต่อมานะคะ เป็นวัสดุผสมจากการสังเคราะห์ วัสดุผสมที่เกิดจากการสังเคราะห์นะคะ เป็นวัสดุที่ได้จากการนำวัสดุชนิดต่างๆ มาสังเคราะห์รวมกัน เกิดเป็นวัสดุผสมที่มีสมบัติแตกต่างกันออกไป และมีสมบัติเฉพาะตามที่เราต้องการ อย่างเช่น คอนกรีต ไฟเบอร์กลาส อย่างเช่น ซีเมนต์นะคะ ซีเมนต์ก็คือ เป็นวัสดุผงละเอียด เมื่อนำผสมกับน้ำในปริมาณที่เพียงพอนะคะ ทิ้งไว้สักพักจะมีการแห้งแล้วก็การแข็งตัว เราอาจจะเรียกว่าไฮดรอลิกซีเมนต์นะคะ หินลูกรังและก้อนหินจะต้องมีความสะอาดแข็งทนทาน หินมุมแหลมจะให้ความแข็งแรงได้ดีกว่าหินที่มีความกลมนะคะ ทรายนะคะเป็นแร่ขนาดเล็ก ทรายเป็นตัวเติมเต็มในช่องว่างขนาดเล็กๆระหว่างหินขนาดใหญ่ ช่วยลดช่องว่างในเนื้อของคอนกรีตลง และลดปัญหาการรวมตัวของคอนกรีตในขณะที่เกิดการแข็งตัวนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวัสดุที่เกิดจากการสังเคราะห์ ผลกระทบที่ จากการใช้วัสดุประเภทโพลิเมอร์ เซรามิก แล้วก็วัสดุผสมนะคะ ปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าขยะมีการเกิดขึ้นจากวัสดุที่มาจากการสังเคราะห์จำนวนมากและยากต่อการจัดการ แต่หากเรานำไปเผา ก็จะทำให้เกิดเป็นมลพิษทางอากาศ หรือหากนำไปฝังดินต่างๆก็จะเกิดการเสื่อมสภาพหรือส่งผลเสียต่อสภาพแวดล้อม การรณรงค์เกี่ยวกับแนวทางการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดนะคะ อย่างแรกเลย การใช้ซ้ำ การใช้ซ้ำก็คือเป็นการนำผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์สังเคราะห์ที่ผ่านการใช้งานแล้ว แต่ยังมีคุณภาพดีนะคะ กลับมาใช้งานอีกครั้ง การลดการใช้นะคะ เป็นการลดการใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทพอลิเมอร์สังเคราะห์ให้มีจำนวนน้อยลง อาจจะใช้วัสดุหรือบรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ แทนบรรจุภัณฑ์จากพอลิเมอร์สังเคราะห์ และใช้บรรจุภัณฑ์ที่มีความคงทน สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ การนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เป็นการนำผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์สังเคราะห์ที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้ว มาผ่านการแปรรูปแล้วก็ ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อนำกลับมาใช้งานอีกครั้ง โดยเฉพาะพลาสติก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย เดี๋ยวครูจะมีเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อให้นักเรียนดูเพิ่มเติมว่า ภาชนะหรือผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน ผลิตมาจากวัสดุชนิดใด และเราสามารถจัดการกับผลิตภัณฑ์ประเภทนี้อย่างไรได้บ้างนะคะ จากคลิปวิดีโอนะคะเราก็จะเห็นว่า วัสดุต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะก็คือผลิตมาจากวัสดุที่เป็น โพลิเมอร์หรือวัสดุผสมต่างๆนะคะแล้วก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ที่ สามารถบอกเลยว่า ผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์มาจากผลิตภัณฑ์ประเภทไหนได้บ้างนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะการคัดแยกขยะโดยการทิ้งขยะให้ถูกประเภทเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะในการช่วยลดปัญหาประเภทขยะล้นเมืองนะคะ อย่างแรกเลยถังขยะที่เป็นถังขยะประเภท ย่อยสลายนะคะสำหรับขยะที่ย่อยสลายได้สามารถนำไป หมักทำเป็นปุ๋ยหรือ อย่างเช่นเศษผักเปลือกผลไม้เศษอาหารหรือใบไม้นะคะ ถังขยะต่อไปจะเป็นถังขยะประเภทรีไซเคิลนะคะถังขยะประเภทรีไซเคิลหรือขยะที่นำไปแปรรูปได้อย่างเช่นแก้วกระดาษกระป๋องเครื่องดื่มเศษพลาสติก ขยะย่อยสลายยากนะคะ ขยะย่อยสลายยากนี้ หรือขยะที่ยากต่อการย่อยสลาย และไม่คุ้มค่าสำหรับการนำกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่ อย่างเช่น ห่อพลาสติกใส่ขนม ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โฟมบรรจุอาหาร ประเภทสุดท้ายก็คือจะเป็นขยะอันตราย สำหรับขยะอันตรายนี้ หรือขยะที่มีพิษต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่น หลอดไฟฟ้า ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ หรือกระป๋องยาฆ่าแมลงนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการคัดแยกขยะแต่ละประเภทนะคะ ทีนี้นะคะให้นักเรียนดูว่าขยะเหล่านี้นะคะ เราควรที่จะทิ้งในถังขยะประเภทใดบ้าง ชนิดแรกที่เป็นขวดน้ำหรือกระป๋องน้ำอัดลมนะคะ ทิ้งในขยะประเภทไหนดีคะ ทิ้งในขยะประเภทย่อยสลายยากนะคะ ตัวที่2นะคะ ถ้าเป็นผลไม้ ขยะประเภทย่อยสลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ่านไฟฉายนะคะ ทิ้งในขยะประเภทอะไรดี ขยะอันตรายนะคะ สุดท้ายนะคะ โฟม หรือว่า กล่องพลาสติก จะต้องทิ้งขยะในประเภทอะไรดี ขยะรีไซเคิลนะคะ สำหรับหัวข้อที่เราเรียนในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุในชีวิตประจำวัน ประเภทที่เป็นพอลิเมอร์ เซรามิก หรือวัสดุผสมนะคะ แล้วก็ การรณรงค์ การลดขยะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สามารถช่วยสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราได้นะคะ เป็นการ คัดแยกขยะเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในส่วนช่วยในการคัดแยกขยะนี้ได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ทบทวนในเรื่องของการเรียน ไม่ว่าจะเป็น คลิปก่อนหน้านี้หรือคลิปปัจจุบันนะคะ อย่าลืมสรุปงานหรือสรุปใจความสำคัญลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะ สำหรับงานก่อนหน้านี้ที่ใครยังทำไม่เสร็จหรือยังไม่ทำให้เป็นปัจจุบัน อย่าลืมทำให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงแค่เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ